ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเช็ควาล์วคดวาล์วงอวาวล์เสียนะครับเป็นวาล์วฝาสูบครับแล้วก็ การสึกหรอนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้สึกหรอเยอะก็จะมีรอยแหว่งครับ ตัวนี้ เห็นรอยยุบตัวเข้าไปนะครับเนี่ย ตัวนี้ แทนที่จะนูนขึ้นเนาะ แต่ปรากฏว่าเป็นร่องครับตัวนี้ วาล์วหมดสภาพแล้วครับเนี่ยคมมากเลย เอารูปนี้บาดมือได้นะครับคม ส่วนวาล์วที่มันยังนูนอยู่ก็จะเป็นนูนเต็มนะครับเนี่ย ยังไม่มีรอยยุบนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูวาล์วคดวาล์วงอ วาล์วคดวาล์วงอเกิดจากอะไรเกิดจาก การทำงานผิดพลาดของรถยนต์นะครับ ถ้าเป็นรถติดแก๊สก็อาจจะมีการ backfire ตีย้อนกลับก็ทำให้วาล์วคดวาล์วงอได้หรือโดนความร้อน รถที่ overheat นะครับร้อนนานๆวาล์วก็อาจจะคดงอได้เดี๋ยวมาดูการคดงอของมัน ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ID นะ ID จะลูกใหญ่หน่อย สังเกตนะครับผมเรียงให้มันเป็นแถวนะครับ มันจะมีมองฉากไหนให้เห็น ดูด้วยสายตาครับว่าตัวไหนมันเอียง เห็นไหม ส่องให้ดู นี่ฮะตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเอียงมาทางซ้ายครับเนี่ย ตัวนี้คือการงอครับเหล็กงอเอียงมาทางนี้นะฮะถ้าเข้าแถวตรงกันนะถ้ามันตรงมันจะเรียงกันเลยครับส่วนตัวนี้ เอียงมาทางซ้ายครับคือมันงอครับเนี่ยงอเยอะเลย ส่วนไอเสียตัวไหนเสีย สองตัวหน้าตรง จะมีตัวหนึ่งครับที่เอียงอยู่เนี่ยตัวนี้ครับตัวเนี้ยเอียงนิดหน่อยนะครับเอียงฝั่งซ้าย ส่วน ID ตัวนี้เอียงเยอะเลยครับ เอียงกว่าเพื่อนเลย ถ้ามาส่องด้วยสายตา ดูดีๆครับมันจะเอียงครับก้มดูนะครับตั้งฉากดีๆมันจะเอียงรู้เลยว่าเหล็กเอียงนะครับมันไม่ตรง ก็คือมีเสียอยู่2ตัวครับ ฝั่ง ID ตัวนี้เสียเยอะฝั่งไอเสียตัวนี้ก็เริ่มงอแล้วครับแต่งอไปนิดหน่อย สัก 20% ตัวนี้น่าจะเกือบ 40% แล้วเนี่ย งอเยอะเลยถ้าตั้งตรงอย่างนี้จะเห็นนะครับ เห็นรอยเอียงครับฝั่ง ID จะเห็นเอียงเยอะเลยเอียงซ้ายส่วนไอเสีย มีเอียงนิดหน่อยครับเนี่ยเอียงประมาณสัก 20% ส่วนตัวนี้น่าจะ 40% ละ เห็นรอยเว้าไหมครับเนี่ยเอียงมาทางซ้ายนะฝั่ง ID เนี่ยเอียงเยอะเลยตัวแรกเนี่ย เดี๋ยวทำ mark ไว้ให้ดูตัวนี้ครับเสีย ตัวนี้ก็เสีย วาล์วคดครับ เอียง โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับขอบคุณครับ